สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่HobbitBike วิภาวดี 42 งามวงศ์วาน 54 นะครับ วันนี้เราอยู่กับรถที่special ที่สุดที่เราเคยรับซื้อมาในระยะเวลาการขายทั้งหมด 3 ปีกับวงการดูคาติเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้าดูคาติ M1200S Performance นะครับ รถคันนี้เป็นปี 2017 ต้องบอกก่อนว่า Ducati M1200S Performance เนี่ยเป็นรถที่มี 2 Generation นะครับ Generation ที่ 1 เนี่ยก็จะเป็น Ducati M1200S ที่เป็นตัว Mark 1 ตัวแรกนะครับ มันก็จะมีถังที่เป็นถังออกใหญ่ ๆ แล้วก็เบาะใหญ่ ๆ นึกภาพว่าเป็นเหมือน 821 ใน gen แรกเลยนะครับ แล้วก็พอมาใน gen ที่ 2 เนี่ยก็จะมี Ducati M821 ที่เป็น gen ที่ 2 นะครับ ก็จะมีการ minor change หลาย ๆ อย่าง เช่นตัวเบาะก็จะมีการเรียบแบบนี้ แล้วก็ตัวถังก็จะเล็กลง แล้วก็มีไฟหน้า LED และที่สำคัญก็จะมีจอที่เป็น LED ด้วยนะครับ TFT นะครับ โอเค วันนี้เราอยู่กับ Ducati M1200S ต้องบอกว่าตัวเนี้ยเป็น King of Monster King of Naked Bike โดยแท้จริงนะครับผม เอาละวันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวคร่าวๆคันนี้นะครับ รถ Ducati M1200S คันนี้เนี่ยมีแรงม้าอยู่ที่ 145 แรงม้า กับน้ำหนักตัวแค่ 209 กิโล ถือว่าเป็นรถที่มีtorque แบบแรงมหาศาลเลยนะครับคันนี้ คันนี้มีทั้งหมด 3 โหมดก็คือSport Touring แล้วก็ Urban นะครับสำหรับต้องบอกก่อนว่าใครที่ไม่เคยขี่บิ๊กไบค์เลยเนี่ย ต้องบอกว่ารถไอโหมดสปอร์ตเนี่ยกับโหมด Touring เนี่ยไม่ควรไปแตะเลยนะครับ เราควรที่จะฝึกโหมด Urban นะเพิ่งผมบอกว่า Urban เนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่ากลัวแล้ว ผมลองไปใช้งานในเมืองมาเนี่ยก่อน CC 1200 เป็นอะไรที่ค่อนข้างเหลือนะครับ เราควรที่จะเป็นรถที่เดินทาง หรือว่าเป็นรถที่ลงสนามนะครับ เพราะว่าคันนี้มีระบบ suspension ที่โคตรดีเลยต้องบอกว่าดีมากๆนะครับผมมีโช้คหน้า Öhlins โช้คหลัง Öhlins ที่เราสามารถปรับระดับได้ 2 ระดับด้านหลัง ก็คือจะมีตรงนี้ที่เป็น adjustment แข็งอ่อนเราสามารถขับจับตรงนี้ได้เลยนะครับ เราสามารถคำนวณน้ำหนักของเราแล้วก็สามารถปรับระดับตรงนี้ได้เนี่ยแข็งอ่อนได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถ adjust ตรงสปริงนี่แข็งอ่อนได้อีกจุดหนึ่งโอเค อันนี้ก็จะเป็น Öhlins ที่เป็น Official ออกจากโรงงานครับ1,200 Ducati M1200 เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกัน ก็คือจะมี M1200 ธรรมดาที่จะไม่ให้โช้คหน้า Öhlins โช้คหลัง Öhlins แล้วก็จะเป็นล้อแบบซี่ถักๆธรรมดานะครับ แต่พอมีตัว S ขึ้นมาเนี่ย เราจะมีระบบโช้คหน้าที่เป็น Öhlins โช้คหลัง Öhlins แล้วก็จะมีล้อหน้าหลังที่จะเป็นลายถักๆ เป็น CC CC แบบนี้นะครับ ค่อนข้างหล่อแล้วก็ค่อนข้างสปอร์ต แล้วก็รถจะมีน้ำหนักที่เบากว่า แล้วการเดินทาง suspension ที่ตอบโจทย์การแข่งขัน หรือว่าใช้งานในเมือง หรือว่าคุณจะไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์มากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันที่โช้คหน้ากันครับว่ามันจะสามารถเป็นยังไงบ้าง โอเค ตัวเนี้ยที่ผมสังเกตดูตัวเนี้ยจะติดอยู่ที่ใน 1199 Panigale R แล้วก็ 112 1299 Panigale R นะครับ แล้วก็จะมีใน Ducati V4 ตัวนี้ก็คือ เห็นนึกถึงตัวเก่าอ่ะไอ้ Panigale 1199 ที่มันจะมีสายไฟอยู่ตรงนี้โอเคอันนั้นคือการปรับไฟฟ้าแต่ตัวเนี้ยเวลาที่เราคำนวณน้ำหนักอย่างคนที่มีน้ำหนักมากนะครับเราก็จะปรับให้เป็นโช้คอ่อนได้แล้วก็ adjustment ให้มันเป็นโช้คแข็งได้เวลาลงสนามเนี่ยแล้วก็ adjustment แข็งอ่อนได้นะครับลูกเล่นของ Öhlins ค่อนข้างเยอะแล้วก็ตอบสนองต่อพื้นถนนแล้วก็พื้น track ได้ดีมากๆเลยบอกว่ารถคันนี้เป็นรถที่จบมากไม่ว่าคุณจะขี่ในเมืองก็ขี่ง่ายแล้วก็ ขี่ในลงสนามก็เป็นรถที่แรงจะจัดคือแม่งดึงมันดึงวาร์ปเลยนะมันไม่ได้ขับแบบ821ที่แบบว่า friendly แบบขับปกติมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือแบบถ้าแม่งดึงอ่ะคือมันดึงวาร์ปไปนะมันดึงแบบ torque มันค่อนข้างหนักมหาศาล145แรงม้าที่ 8,700 รอบนะครับผมโอเครถคันนี้ ปรับเบาะได้2ระดับระดับที่1ก็คือ860นะครับ860นะไม่ใช่840 860มิลสำหรับเบาะสูงแล้วก็สำหรับใครที่มีส่วนสูงไม่มากเราสามารถปรับเบาะได้ที่745นะครับก็745ก็จะประมาณ821เลยแล้วก็860คุณก็นึกภาพว่าเป็นประมาณ R1 นะครับเบาะค่อนข้างสูงตอนนี้เบาะอยู่ที่ประมาณ840เดี๋ยวผมจะคล่อมให้ดูก่อนว่าส่วนสูง160ขาก็ยังถึงนะครับผมแล้วก็เป็นรถที่ค่อนข้าง ทรงตัวง่ายแล้วก็ท่าขี่ไม่มากนะครับเดี๋ยวผมจะลองคล่อมให้ดูก่อนนะ นี่ครับส่วนสูง160เซน ปึ๊บ เห็นขาปะอันนี้คือขาบัลเล่เลยนะแต่คือรถมันเบา ถอยง่าย เนี่ยเบามาก มุดง่ายนะครับ พี่ถ่ายวนๆปุ๊บดูขาผมตรงนี้ ค่อนข้างที่จะ control ง่ายนะครับมีโช้ค Öhlins โช้คหน้า Öhlins โช้คหลัง Öhlins เวลาเราขับไปเนี่ยเวลาเราซอกแซกไม่ได้เราก็จะสไลด์ก้นนี่ครับอันนี้คือสไลด์ก้นนะขาลงเกือบเต็มพื้นอันนี้คือเบาะ840นะยังไม่ได้ปรับ745เลยโอเคเรามาดูด้านขวา ส่วนสูง160นะครับยังขับได้สบายๆมาก โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูที่หน้าจอนะครับผมแล้วก็ตรงชุดหน้านะครับว่ามีอะไรบ้าง เอาละ โอเคหน้าจอตรงนี้ เป็นระบบ TFT หมดแล้วนะครับผมเปิดหน้าจอมาปุ๊บ เห็นไหม นี่อันนี้ก็จะเป็นโหมด touring อยู่ขนาดผมยังขับ touring เลยเพราะว่าแค่ touring อ่ะมันก็ดึงแบบว่าดึงหนักมากดึงเหมือนวาร์ปเลยนะครับผมโอเคอันเนี้ย ก็จะมีโหมดทั้งหมด3โหมด Sport Touring แล้วก็ Urban สังเกตว่าระบบความปลอดภัย ABS เนี่ยพอไปสปอร์ตปุ๊บมันก็จะลดต่ำลง Ducati Traction Control 3 Ducati Wheelie Control 3 นะครับ พอเรามาปรับที่โหมดที่ง่ายที่สุดนะครับเห็นไหม ABS 3 Ducati Traction Control 6 Ducati Wheelie Control 7 นี่นะครับประมาณนี้ สมมุติว่าเราไปสปอร์ตเลยก็แล้วกันนะครับ มี Ducati Quick Shifter ให้ด้วยนะครับ คันนี้หน้าจอก็จะเป็นขึ้นเป็น Racing เลยนะครับ นี่อันนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่เป็น Racing มันก็จะคือจะตัด info ที่ไม่จำเป็นออกนะครับ เช่นอุณหภูมิของความร้อนก็จะเอาออก แต่พอเราลองปรับมาเป็นที่ Urban นะครับ ก็คือโหมดที่ง่ายที่สุดเนี่ย ก็จะมีบอกค่อนข้างที่จะครบเห็นไหม มีบอกหมดเลย ABS อะไรอย่างนี้นะครับ นี่บอกหมดเลยเวลาวิ่งรอบมันก็จะวิ่งอยู่ด้านบนครับ อันนี้ก็เป็นโหมด Urban นะครับ พอไปโหมด Touring ก็จะมีบอกในสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ โอเค นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น Urban โอเค แล้วโหมดไหนที่ดีที่สุดในการขี่ในเมืองนะครับ ผมก็แนะนำว่าเป็น Urban แค่ Urban นี่ก็เอา control ได้ยากแล้วนะครับ เพราะว่ารถมันแรง torque ค่อนข้างที่จะหนักสำหรับใครที่ยังมือใหม่เนี่ยให้เราค่อยๆขับขี่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเปิดคันเร่งมาก เพราะว่ารถมีแรง torque มหาศาล 145 แรงม้า 8,750 รอบนะครับ โอเค อันนี้จะมีของแต่งที่เป็นกันสะบัด Öhlins ให้ด้วยต้องบอกว่ามีโช้คหน้า Öhlins โช้คหลัง Öhlins และมีกันสะบัด Öhlins ให้ความมั่นใจเวลาเดินทางต่างจังหวัดได้อันนี้ผมไปรับมาที่ภูเก็ตคือผมขี่จากภูเก็ตเนี่ยมาถึงสุราษฎร์ใช้ความเร็วประมาณ 140 ด้วยโหมด Touring นะครับ โคตรนิ่งเลย โอเค ปิดไปก่อนเดี๋ยวแบตหมด โอเค ต่อไปครับ มีของแต่งอะไรบ้างสำหรับคันนี้ คันนี้แต่งไม่เยอะนะ ก็จะมีท่อ Termignoni อันนี้จริงๆว่ารถออกศูนย์เนี่ย 1200S อ่ะจะเป็นท่อที่มันเป็นท่อเป็นท่อธรรมดานะครับ จะไม่มีท่อแต่งนะ แต่อันนี้เขาไปใส่ท่อ Termignoni เพิ่มมา พี่ถ่ายตรงนี้ก่อน เนี่ย นี่ครับ ท่อ Termignoni อันนี้เบิกศูนย์ประมาณ 300,000 บาทนะครับ นี่จะเป็นท่อ Termignoni ออกศูนย์ประมาณ 300,000 บาท อันนี้จะเป็นเจ้าของเคลมว่าเป็น full system เลยนะครับ นี่ Termignoni 1200S เนี่ย ตัวเนี้ยมันจะเป็นบ้องใหญ่กว่า 821 821 เนี่ยมันจะเป็นเพียวๆ แล้วก็ยาวๆ เท่ากัน แต่อันเนี้ยเป็น 1200S มันจะเป็นบ้องที่ใหญ่มากนะครับ รถค่อนข้างอลังการนะ บวกกับ Pro Arm การ control รถนี่ค่อนข้างดีมากนะครับ ท้ายสั้นก็มี R&G ด้วย ยางเป็น Pirelli Rosso 4 อันนี้ผมก็เคยเห็นเป็นครั้งแรกนะครับ Pirelli Rosso 4 เพราะว่าผมเคยเห็นแค่ Rosso 3 เท่านั้นเอง วันนี้เป็น Pirelli Rosso 4 เลย ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีด้านหลัง Hubster CNC นะครับผม แล้วก็จะมีปั๊มคลัตช์ CNC ฝั่งนี้ โอเค ประมาณนี้ ต้องบอกว่า IM 1200S เนี่ย คลัตช์ที่มาเดิมๆอ่ะค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นปั๊มคลัตช์ของ CNC ทำให้มันค่อนข้างที่จะนุ่ม ขับในเมืองนุ่มอยู่ครับ สบายมากๆ แล้วก็จะมีคาร์บอนเป็นจุดต่างๆ ก็คือจะมีบังโคลนหน้าที่เป็นคาร์บอน นี่ครับ เป็น pure คาร์บอนเลยนะครับผม แล้วก็การ์ดหม้อน้ำของ R&G ประมาณนี้ และที่สำคัญเลยที่ผมชอบมากเลยของรถคันนี้ที่ติดมาจากโรงงานนะครับ นั่นก็คือ Brembo M50 ที่ติดมาจากโรงงานดูดิน็อตรอยน็อตยังครบอยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่า M50 กับเบรก Brembo Standard ของ 821 เนี่ย ตัวเนี้ย เป็นอะไรที่เบรกดีจิกมากๆ คือขับมาเร็วๆแล้วเนี่ย กดปุ๊บมันไม่ได้จิกแบบน่ากลัวแบบหน้าทิ่มนะ คือมันจะค่อยๆหยุดแบบมั่นใจแล้วก็หยุดในระยะเบรกที่สั้นกว่าเบรก Brembo ธรรมดานะครับผม แต่เบรกหลังยังเป็นเบรกผีเสื้อตามปกตินะครับ คันนี้ก่อนส่งมอบเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกล่องน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเบรกหน้าหลังน้ำมันคลัตช์หัวเทียน2หัวนะครับ แล้วก็เสียบคอมเช็คโค้ด error ต่างๆให้นะครับผมคันนี้วิ่งที่ 8,600 กว่าโลเองสำหรับใครที่อยากออกรถดูคาติคันนี้เราออกง่ายๆนะครับ สามารถออกได้ทุกอาชีพก็คือ เปิดร้านก๋วยเตี๋ยว เปิดร้านเสริมสวย เปิดร้านอาหาร เปิดร้านอะไรออกได้หมดเลย เพียงแค่คุณมีหน้าร้านที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ ขอให้มี statement 6 เดือน มีหน้าร้านชัดเจน แล้วก็เดี๋ยวเราจะให้เจ้าหน้าที่ไปถ่ายรูปที่หน้าร้านของท่าน แล้วก็ไฟแนนซ์ก็จะผ่านไม่เกิน 2-3 วันนะครับผม โอเค ในกรณีที่พนักงานบริษัทขอเงินเดือน 35,000 เป็นต้นไปนะครับทำงานอายุงาน 6 เดือน แล้วก็ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับ เราสามารถมาเซ็นที่ร้านก็ได้ หรือว่าจะมัดจำ10,000 บาท แล้วก็มีไฟแนนซ์เซ็นทั่วทุกจังหวัดในประเทศไทยยกเว้นยะลาปัตตานีนราธิวาสนะครับผม โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้ว น่าจะครบจบหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวให้ดูไฟหน้า LED ก่อน อันนี้จะเป็นตัว minor change จะมีไฟแบบนี้เลย สวยมาก ไฟนี่ นี่ครับ ดูเหมือนไม่ค่อยสว่างนะ แต่พอขับไปจริงมันสว่างเลย มันเป็นเหมือนเขี้ยวอะแดคูล่า ตรงเนี้ยวิ่งเลย อันนี้จะเป็นไฟสูง ไฟสูงอยู่ด้านล่าง โอเค ลืมเลย สิ่งสำคัญเราต้องมาฟังเสียงก่อนพี่ อ่ะ อันนี้เป็นโหมด touring นะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทเครื่องให้ฟังก่อน เวลาสตาร์ทต้องดูไอ้ดูคาติ 821 ตัวเก่าตัวเนี้ย เวลาสตาร์ทอ่ะมันจะเป็นเปิดสวิตช์แล้วก็กดเข้าไปใช่ไหม แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวใหม่ minor change เราจะเป็นการกดดันลงแบบนี้แล้วนะครับ มาเป็นลูกเลย คือเสียงเนี่ยจะมาเป็นลูกมากกว่า 821 นะ คือมันมาเป็นลูกแบบลูกใหญ่ๆปุ๊บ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 เลย เวลาเร่งอะเสียงมันจะคำรามมากๆครับ มันจะไม่เหมือน 821 ที่มันจะปรุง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 อย่างนี้นะ แต่ครั้งนี้มันจะปุ้งยาวอะเป็นเสียงที่ค่อนข้างน่าเกรงขามนะครับ เป็นเสียงที่ดังแบบทุ้มแล้วก็ลั่นนะแบบลากรอบมาแรงๆเตะ quickshifter ปึ้งปู๊ดปึ้งขึ้นไปอย่างเงี้ย
หล่อมาก
หล่อมากเออเป็นอะไรที่แบบว่าแม่งน่ากลัวมากอ่ะบอกเลย คือเสียงแตกต่างจาก 821 ชัดเจน เสียงแตกต่างจาก8 1,200 S ที่ไม่มีท่อเทอร์มิกชัดเจน เสียงดังกว่า 795 796 ชัดเจน เสียงดีกว่า หล่อกว่าปานิกาเล่ชัดเจน ผมว่าเสียงตัวนี้เป็นเสียงที่หล่อที่สุด ดังที่สุด นุ่มที่สุด ทุ้มที่สุด ประมาณนี้เลย ระบบไฟทุกอย่างใช้ได้หมดครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อน อาจจะเร่งให้ดูทีนึง โอเค อันนี้หมด touring นะ เรียบร้อยครับสำหรับใครที่อยากออกรถคันนี้ผมเปิดราคาเงินสดที่ 555,000 บาทถ้วน แต่สำหรับใครที่ซื้อไฟแนนซ์นะครับ เปิดราคาที่ 565,000 บาท ลูกค้าสามารถจบออกรถได้ที่ดาวน์ 20,000 บาทเท่านั้นเองครับผม นี่เลยออกรถง่ายครับ เพียงแค่มีเงินเดือน 35,000 บาทเป็นต้นไปนะครับ คุณก็สามารถที่จะครอบครองดูคาติ M1200S คันนี้ได้แล้วนะครับ โอเคสำหรับใครที่ต้องการออกรถคันนี้ติดต่อเข้ามาที่ 090 235 7080 add เบอร์ไลน์นี้ได้นะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาก่อน 1 วัน ถ้าจะเข้ามาดูรถนะครับ เราใช้ไฟแนนซ์ของกรุงศรีผ่านทุกคันสู้ทุกคันทุกเคส วันนี้เดี๋ยวเราจากกันไปเท่านี้ก่อน ท่านใดที่ต้องการเข้ามาดูรถตัวจริงสามารถนัดมาได้ตามวันและเวลาหรือ Facebook ผมนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ